สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันนางสาวถาปนิกพรหมจันทร์ผู้รายงานข่าว เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกได้เลยค่ะ ค่ะ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ การเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พร้อมร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในเวลา สิบเก้า นาฬิการ่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์ของประสบนิกรชาวไทย รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง ประชุมติดตามความก้าวหน้าและผลดำเนินงานสายงานก่อสร้างค่ะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้า นาฬิกา นายประพิษจันมารองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง เป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าและผลการดำเนินงานสายงานก่อสร้าง โดยมีนายชูชาติรักจิต ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายเสริมชัยเซียวสิริถาวร ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ พร้อมด้วยนายเสกสิทธิ์โพชัย ผู้เชี่ยวชาญกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ หนึ่งถึงสิบหก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณ และการเตรียมความพร้อม โครงการเปิดใหม่เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารอำนวยการ กรมชลประทานสามเสน กรุงเทพมหานคร สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่หนึ่ง ร่วมให้การต้อนรับผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ วันที่ สอง สิงหาคม พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกา นายอรรถวิทย์ นาควัชระ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายภานุวัฒน์ ยิ้มสิริวัฒนะ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับนายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ในการนี้ได้ติดตามความก้าวหน้า โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะปวดอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลทาสบเส้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน และได้พบปะเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำแม่สะปวด เพื่อรับฟังความคิดเห็นรวมถึงผลกระทบที่ได้รับจากการก่อสร้างโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะปวดอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันอยู่ระหว่างขออนุญาตใช้พื้นที่จำนวน แปดร้อยยี่สิบหก ไร่ จากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้ และสำนักงานปฏิรูปที่ดิน มีแผนงานก่อสร้างในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จมีความจุที่ระดับเก็บกัก เจ็ดจุดแปดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรรวม หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่
ผมประวัติพวดกระชัน อดีตผู้หลวงบ้านหมู่สองโครงการอ่างนี่ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยครับผลกระทบก็ประมาณสัก สิบสิบกว่ารายประมาณนั้นนะครับ แต่ผลประโยชน์ ที่จะได้รับคงจะ สี่พันเจ็ดร้อย ไร่ประมาณนั้นครับ ถ้าอ่างเกิดขึ้นมาเนี่ย สี่ห้าหมู่บ้านเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ ตั้งแต่ไอ้น้ำกินน้ำใจน้ำบริโภค น้ำการเกษตรเนี่ย ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับลูกหลาน ต่อๆไปนะครับก็เป็นมรดกสืบทอดเจนลูกเจนหลานนะครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ตรงลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ